โอ้โห ตอนนี้ติดใจ primer ตัวหนึ่งมาก แทบจะเป็นลูกรักเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ค่ะ เป็น primer มิลเล่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรคอลลาเจนนะคะทุกคน เบลอรูขุมขนแล้วก็ปรับสีผิวให้เรากระจ่างใสด้วย คือแพ็กเกจน้องน่ารักมาก ทุกคนดู เกลี่ยง่ายซึมไวสุดๆ ใช้ประมาณนี้ก็พอ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ตัวนี้มีคนรีวิวเยอะมากเลยนะ เป็นตัวดังในตอตอเลยนะทุกคนดูนะ ทาไปแล้วนี่ดูปรับสีผิวได้อีกหนึ่งระดับเลยนะคะ ในราคาเนี่ยแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองนะ แต่ได้คุณภาพแบบว่าคุณดู คือนี่ทาแค่เอ่อ primer นะคะ คือหน้าฉ่ำมาก ทุกคน เก้าสิบเก้า บาททำถึงทำถึงมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูตอนแต่งหน้าเสร็จเลยว่า แต่งหน้าออกมาแล้วผิวมันยังจะฉ่ำผิวมันจะดูสุขภาพดีอยู่ไหมนะคะ ทุกคนดู คือหน้ายังฉ่ำมาก นี่คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ทาลิปตัวนี้ทาไปอีก คนดูนะ หน้าฉ่ำมากทุกคน สาวๆคนไหนนะคะที่แต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางไม่ติดหน้าไม่ทนเลยนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ เอาไปทาใช้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าล็อกเครื่องสำอางได้ดีมากๆนะคะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนมีโค้ดส่งฟรีนะคะ จิ้มให้ทันกดให้ไวในตะกร้าด้านซ้ายมือสีเหลืองเลยค่ะ